ขอบคุณครับท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับ <coughs> ผมขอเรียนถามคำถาม3ข้อด้วยกันนะครับ ถามทางด้านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ <coughs> ประการที่1คือเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี ของงบประมาณของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับอย่างที่ทางด้านสตง.ได้เรียนให้ทราบเนี่ยก็จะมีงบประมาณเฉลี่ย ประมาณปีละ300กว่าล้านนะว่าอย่างนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าในแต่ละปีนี่งบจะเหลือเยอะทีเดียวนะครับเหลือตั้ง70กว่าล้านบางปีเนี่ยก็ถือว่าเกือบจะ1ใน3ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นี่ก็แสดงว่าแผนงานต่างๆที่ตั้งเอาไว้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับหรือว่าจะต้องมีการกันเงินอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับอันนี้จะ ดูว่า อาจจะต้องไปดู เรื่องแผนงานแต่ละปีเนี่ยให้เหมาะสมนะครับจะได้การของงบประมาณจะได้สอดคล้องกับเรื่องความสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการปฏิบัติงานนะครับตอนที่ท่าน กรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้มาผมก็ฝากไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการไต่สวน ในเชิงระบบเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเชิงระบบหมายถึงอะไรหมายความว่าการดำเนินงานต่างๆเนี่ย ในเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับที่ทางด้าน ทางด้านผู้ตรวจการแผ่นดินยกขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องมีคนร้องเรียนนะครับเรื่อง ความเดือดร้อนของประชาชนต่างๆมีเยอะแยะไปหมดนะครับอย่างเช่นว่าเจ้าที่ของรัฐไม่ปฏิบัติ การตามอำนาจหน้าที่อันนี้ก็ถือเป็นความเดือดร้อนนะครับเรื่องของ ความเดือดร้อน ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องโฉนดเรื่องอะไรพวกนี้นะครับต่างๆเนี่ยซึ่งสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินได้ดำเนินการไว้อย่างดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบเชิงระบบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญและจะต้องใช้งบประมาณพอสมควรทีเดียวในเรื่องนี้เนี่ยได้มีการตั้งงบประมาณไว้ส่วนนี้หรือเปล่าเพราะว่า ตอนที่ไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินท่านประธานบอกอันนี้ต้องใช้งบเยอะนะครับจะต้องตั้งไว้อันนี้ก็ฝากไว้นะครับจะได้ ทำงานในเชิงระบบเนี่ย ให้สมบูรณ์ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นของสตง.หรือว่าผู้ตรวจการแผ่นดินคือเรื่องนั้นครับเรื่องสวัสดิการ ของเจ้าพนักงานต่างๆเนี่ยที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องบำเหน็จบำนาญเนี่ยผมจำได้ว่ามีปัญหาทีเดียวว่าจะใช้เงินส่วนไหนอะไรต่ออะไรพวกนี้ต้องไปใช้เงินจากเงินกองทุนหรืออะไรเนี่ยพวกนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยอันนี้ได้แก้ไขปัญหาไปหรือยังนะครับเรื่องของ บำเหน็จเพราะว่า เจ้าหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เป็นเจ้าพนักงานใช่ไหมฮะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะตรงนี้ก็จะมีปัญหา3เรื่องครับที่ฝากเรียนท่านประธานผ่านไปยัง ผู้ตรวจการแผ่นดินครับขอบพระคุณครับ